สวัสดีครับ พบกับช่องโอเล่ ME2 ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพา น้องๆไปกินข้าวบิ๊กซีครับ เดี๋ยว ไป
ไปรถอะไรพี่
ฟอร์ดไปฟอร์ด เฮ้ย ว่างยัง
นะ
หิวข้าวยัง
ไปไหนกันไปไหนกัน
จะชวนไปกินข้าว
อ๋อที่ไหนครับ
โน่นอ่ะบิ๊กซี
ซีเหรอซีพี่บูลนะ
เอ อซีพี่บูล
โอ้ลืมบัตรดี FC สวัสดีครับผมลืมบัตรดีกล้องบัตรดีกล้องยังเนี่ย
หิวยังหิวยัง
เออ อยู่แล้วอยู่แล้วไป
หิวแล้วเหรอ
เอาอยู่แล้วไป
ว่าหิวยัง
ไปอะไรอ่ะ
อยู่แล้วครับพี่
ไปเดี๋ยวมา
แล้วไปรถอะไรพี่
เดี๋ยวไปฟอร์ด
ฟอร์ดเหรอครับ
เอาไม่เอารถตู้ไปอ่ะ
โอ้รถตู้ไม่เอาฟอร์ดพอแล้วโอ้
บอกแล้วนะ
ฟอร์ด เอามา
ไปครับไปครับ
มาตามมาครับตามมาครับ
อ้าวไหนบอกไปฟอร์ดเนี่ยพี่
นี่ครับบอลเนี่ย บอลกันที่สองครับผม สวยดีครับพี่น้องครับ
ไหนบอกไปฟอร์ดนะพี่
ฟอร์ด3 ล้อเนี่ยฟอร์ด
โอ้
นี่ครับบอลครับผม
ผมก็ได้เขาจะได้นั่งแอร์เย็นๆโอ้โหพี่โอเล่นี่
นี่แหละ
อันที่สอง
ไปไปไปครับไปครับไปครับ
ไปไหมตากล้องไปไหม
แรลลี่
ไป
ไปครับ
ไปขึ้นมาเร็ว
ว่าตะกล้อง
เดินทางครับ
ก็
โอ้โหผมก็คิดว่าจะได้นั่งห้องแอร์
บิ๊กซีครับบิ๊กซี
โอ้โหบิ๊กซี
โก้
โอ้
นี่ครับทางบิ๊กซีครับ ทางบิ๊กซี
ผมว่ามันจะไม่แม่นแล้วนะไม่แม่นบิ๊กซีแล้วนี่
มีหมดนะครับข้างในนี้มีหมดนะมีบิ๊กซีมีเซเว่นมี เซเว่นหนึ่ง เซเว่นหนึ่ง
กระเซเว่นอ๋อยครับ
เซเว่นหนึ่งคือเป็นร้านขายของชำธรรมดาครับแต่ว่าเปิดก็คืน เรียกว่าเซเว่นหนึ่ง
โอ้แล้วรถคันนี้ได้มายังไงพี่
แม่ครับแม่ให้มาแม่เอามาให้ใช้ครับ แม่พี่จอนนี่ แต่ว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับไอ้คิมกับกวางใช้กันทุกวัน ขับไปเป๊กกัน
เขาเรียกว่าเป๊กเรียกว่าโบก ขับไปโบกกันครับขับไปโบกกันวันละโบกสองโบกก็อ่านไปนะครับ
คันนี้สำหรับ เต็กกักนะครับ
นี่ครับนะครับที่เรา
นะครับถึงแล้วครับ
ร้านอาหาร
บิ๊กซี
ใกล้บ้านครับ
เออครับ
ใกล้ฟาร์มครับเข้ามากินกันบ่อย อร่อยนะครับ โอ้มาเห่ามาเห่า
นี่ครับมีพนักงานต้อนรับครับผม พนักงานต้อนรับ รับทุกวันครับ
มาเห่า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 ครับผม มาทุกวันก็เห่าทุกวันครับเรื่องปกติครับเรื่องปกติงานต้อนรับ
นี่ครับพนักงานต้อนรับ
นี่ครับถึงนะครับ
ครับก็ถึงครับ
เดี๋ยวบิ๊กซี
ตอนนี้ถึงแล้วครับบิ๊กซีที่พี่โอเล่บอกครับ ผมก็จะไปห้าง
ศูนย์อาหารนี่แหละ
นี่แหละครับแต่นี่ศูนย์อาหารใกล้บ้านที่สุดแล้วครับ
มาศูนย์อาหารครับ
เพราะตอนนี้โควิดครับก็กินใกล้บ้านนี่แหละออกไปข้างนอกตอนนี้อันตรายครับ
ไปกินเลย
ครับผม
โว้มาแต่งตัวหล่อนั่งไวนั่งแล้ว
อ้าวครับผมถึงแล้วครับนี่นะครับ
เอา
บิ๊กซีมินิครับผมบิ๊กซีมินิครับผมเชิญครับเชิญครับรับทานอาหารด้วยกันครับผม
สั่งอะไรกินอะไรกว่า
ของผมสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วครับของพี่อะไร
เตี๋ยวเหรอ
ผมสั่งน้ำตกไป
โอเคเดี๋ยวผมสั่ง เองโอเค
สั่งครับ
อ้าว
ครับผม
กวางเป็นไงนั่ง
รอตอนนี้ก็รอทานรับประทานอาหารครับ
เราทหารเนาะบิ๊กซีเนาะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวมาครับมาบิ๊กซีโดนหลอกมาบิ๊กซีครับ
เป็นไง สมใจไหม
ครับ
ครับ
เล็ก แล้วก็บะหมี่หนึ่งครับ
บะหมี่แห้งป่ะครีมอะ ครีมบะหมี่แห้ง
เฮ้ย
เล็กเล็กน้ำสองครับเนื้อนะ ครับ
เล็กก็เล็ก ที่ผมสั่งบะหมี่ไป
เอาบะหมี่เหรอ
แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล็กก็เล็ก จะทำทีเดียวเลย
ฮะ
จะทำทีเดียว
จริงเหรอ
อย่างผมง่ายๆแล้วครับ
เอาบะหมี่
วันนี้ทีมงานขาดไปหนึ่งคนครับอาจารย์โต้ครับ
เป็นไง มากี่คนครับอ่ะกวาง
ครับผม
มา คิมหลวง
ครับผม
มา
รอกินก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้
ขาดใครคนนะ
ขาดอาจารย์โต้งครับโต้งขาเราครับ
ต้องไปไหน ต้องไปราชการรับเหรอ
วันนี้ ไปปฏิบัติภารกิจเป็นสายลับครับ
เป็นสายตำรวจเนาะ
ครับผม วันนี้ไปปฏิบัติภารกิจครับ
เป็นสายตำรวจ
ไม่รู้จะเป็นสายไม่ไปโดนล็อกก็ไม่รู้ครับ
เป็นสายตำรวจเลยจะไปโดนล็อกครับ ตอนเย็นครับ
เพ ราะว่าช่วงนี้พี่โต้งเขาภารกิจเขาเยอะครับก็เหลือทีมงานผมก็เหลือ3 คนครับ
มี FC ก็คำถามไอ้กวางหน้ามุมบวม
อ๋อช่วงนี้
น้ำบวมบวมนี่คืออะไร
ผม กินเยอะครับ ไม่กินข้าว <laughs> กินเหล้าเยอะ
กินเยอะ
พูดเล่นครับก็กินข้าวเยอะครับช่วงนี้สมบูรณ์ครับ
กินข้าวเยอะเหรอ กิน กินอิ่มนอนอุ่น
ครับ
เลยหน้าบวม
ก็ ไม่ได้ออกกำลังเลยครับ
เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ไหม
มันก็มีเป็นบางส่วนครับ
อ๋อ
ประมาณ 40%
บวมแอลกอฮอล์เหรอ
ครับ
โอ้
แต่ส่วนมากกินข้าวช่วงนี้กินข้าวเยอะครับกินข้าวได้เยอะครับ
อืม
แต่คือไม่ได้ออกกำลังกาย ครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะต้องออกกำลังกายเพราะช่วงนี้ภารกิจแต่ละคนมันเยอะครับ
อ่า อืม อ่า
หน้าที่การงานทุกคนมันเยอะอยู่ครับ
โอ้ฝนตกพอดี
ครับผม
อืม
นี่ครับแล้วนี่ไหนไหนจะฝนตกไหนจะโควิดก็ออกไปไหนไม่ได้ครับ
เออ เออโควิด
ทำกับข้าวเสร็จก็อยู่ในครัว
อ่า
อยู่ในห้อง ดูหนังครับ
ครับ
มันก็เลยบวมขึ้นมาครับ
เออครับ
น้ำหนักขึ้นมาประมาณ8 โลครับตอนนี้
8 โล
ครับผมตั้งแต่มาอยู่นี่
โอ้ อ้วนขึ้นนะ
น้ำหนักขึ้นมา8 โลครับ
เออดูอ้วนขึ้นครับ
ครับผม
ดูอ้วนขึ้นนะครับกลับไป
มันไม่ได้บวมครับมันอืดครับตอนนี้ นี่ครับหน้าบวมคนนี้ครับหน้าบวมหน้าบวมหน้าบวมนี่
นี่ก็บวมทุกวันเนี่ย
นี่บวมครับ
นี่ก็หน้าบวมกันนะ
ไม่บวมครับเรียกว่าอิ่มน้ำสมบูรณ์
นี่ก็
ครับผม
นอนนี่ก็
กาซิวขาวครับเด็กสมบูรณ์ครับผม
นี่ก็นอนจนตาตุ่ม
ครับผมเอาครับพาไปรุ่นมาเลยครับพาไปรุ่นมาเลยครับพาไปรุ่น
ฝนตกเหรอ
มาต่อครับมาต่อครับพาไปรุ่นครับพาไปรุ่น
โอ้ ครับ
ครับตัวเนี้ย
ช่วงรอก๋วยเตี๋ยวเนาะสัมภาษณ์กวางหน่อยว่าไม่ค่อยสัมภาษณ์กวาง
ความ
FC คอมเมนต์อยู่ว่าเอ้ยเชฟหน้าบวมแล้วนะอืม
ครับ ก็นั่นแหละครับ
อืม
ชิมเยอะนะครับ
อืม
ชิมเยอะกินเยอะ เพราะวันหนึ่งทำหลายรอบครับก็
อ่า อืม
อืดไปตามน้ำหนักครับ
อืม
ครับผม แต่ก็ยังเป๊กเหมือนเดิมครับแต่ก็เป๊กน้อยลง
อ่า
แต่คือทำงานเสร็จ ตอนนี้ก็ ทำงานเสร็จแล้วถึงกินครับ
โอเค
ครับผมก็
ก็กินเป็นเวลาเนาะกินได้ทำงานได้
ได้ครับ
โอเค
นี่ก็เพิ่งทำกับข้าวให้ทีมงานสตูดิโอเพิ่งเสร็จนะครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยว
ทีแรกว่าจะถ่ายคลิปลงอยู่ก็ พอดีตากล้องไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ
<laughs> อ่า นี่ก็เป็นพ่อครัวประจำสตูดิโอครับกวาง
ครับผม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำ
เป็นทั้งพ่อครัวเป็นทั้งพ่อบ้านเลยครับ
พ่อบ้านเลยนะ
เก็บกวาดทุกอย่าง ดูแลทุกอย่างครับ
เป็นพ่อบ้านเหมือนในข้างในมะ
<laughs> ข้างในไม่ใช่ข้างในมันต้องมาซักผ้าเขาด้วยครับ
<laughs> เออ
เรื่องนี้ต้องสัมภาษณ์อาจารย์โต้งนะครับเรื่องข้างในต้องสัมภาษณ์อาจารย์โต้งสัมภาษณ์ผมไม่ได้แล้ว
เออ บ้านจะต้องครับ ครับ โอเค
ครับผม
นี่เดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวมา กินชิมให้ดูใหม่โอเคครับ
ครับผม
โอเค โอ้มาแล้วน่ากินว่ะก๋วยเตี๋ยว
มาแล้วครับ นี่ครับ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวตกข้างบิ๊กซีครับของพี่โอเล่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
บีซีอะไรบีซีมินิ
ผมก็คิดว่าจะไม่ได้ไปนั่งห้องแอร์
ตกแล้วครับตอนนี้
นี่ครับห้องแอร์ครับ
ก๋วยเตี๋ยวฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกแล้ว
แต่ก็อากาศยังดีอยู่ครับอากาศเย็นอยู่ครับ เพราะฝนมันตก
โอ้ยนี่กิน เผ็ดขนาดนี้ครับ
ครับผมจะกินให้มันแสบไปเลยครับ
อืม ครับผม โอ้
กินมันแสบเลยครับ
เรามาดูครับ
นี่แหละครับ
เขามี
บรรยากาศความอุ่นครับผมทีมงานผมเลยครับอยู่กันอย่างนี้แหละครับ
คิมหลวงกินอะไร
บะหมี่แห้งครับผม
ไหน
นี่ครับ
โอ้น่ากินเนี่ย
บะหมี่แห้งแล้วให้ลูกทำไมอ่ะ
บะหมี่แห้ง ฮะ
บะหมี่แห้งให้ลูกเขาลวกทำไมลวกมันก็เปียกเลยนะ
เอาก็มันก็แห้งไหมนะมันไม่มีน้ำก็แห้งเลย
โอ้น่ากินวะ
ไม่รู้อาจจะกินได้เหรอ
เอ้า ลวกมันก็เปียกนะพี่ ลวกมันก็เปียกเลย
มันก็เปียกมันแห้งอยู่มันแห้งน้ำออก
ไม่แห้งมันมีเปียกหน่อย
บะหมี่แห้งมันก็ต้องลวกสิพี่
ฮะ
จริงป่ะพี่
เอามันผมก็ท้องอืดเลย
เล่นแล้ว เล่นกันแล้วครับ บะหมี่แห้ง
เอาบะหมี่แห้ง แห้งก็คือแห้งเลยนี่เขาเป็นลวกมันก็เปียกแล้วนั่นน่ะ
งั้นสั่งใหม่ได้ไหม
นี่เรียกบะหมี่มันมาด
สั่งใหม่ได้ไหมไม่ต้องลวกเอาไม่ได้
ต้องบอก อันนี้บะหมี่ขลุกขลิก
เปล่าครับ เล่นมุกกันอยู่แม่ ใช่ครับ
อันไหนกวางชิมดิอร่อย
ก็บอกเขาสั่งบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งแม่งลวกไปแม่ ลวกมันก็เปียกครับ
โอ้น่ากินว่ะ ลองชิมให้ พี่น้องดูนะ
ก่อน
มี
เป็นยังไง
ครับเดี๋ยวทุกคน
ถั่วไม่มีถั่ว
ร้านนี้ถั่วมีดิ
ไหน ไหนถั่วอยู่ไหน
ถั่วอยู่ข้างในนุ่น เขากลัวชื้น
เอาลองชิมดูดิ แซ่บไหม เตี๋ยวบิ๊กซีที่พามากิน
โอ้ เยี่ยมครับ
เยี่ยมบ่ โอ้
สุดยอด
โอเค
นึกไม่ออก คิดถึงร้านนี้ครับ
ร้าน
บิ๊กซี หลังร้านแม่อ๋อยครับ
โอเค
พอ กินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินไปร้านแม่อ๋อย
ไปทำอะไรต่อ
ครับ
ไปโบก
ไปดื่มน้ำครับ
โอ้
ไปดื่มน้ำสักหนึ่งแก้ว
โอ้
ครับ
ของแท้
ครับผมแล้วก็นอนเวร <laughs> ลูกพี่ไม่อยู่เราก็นอนเวรครับ
โอเคขออนุญาตดื่มกินต่อครับครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
อืม อร่อย
โอ้เค็ม